ในใจของเขามีแค่คุณคนเดียวหรือเปล่า คลิปนี้เนี่ยเป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันก่อนแล้วกันนะคะ คุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขา ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา สำหรับใครที่สนใจอยากดูส่วนตัวนะคะ จิ้มที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ อือฮึ คุณรู้สึกว่าตัวเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะหวงความเป็นส่วนตัวมากๆเลยอะ ค่อนข้างที่จะหวง safe zone หวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เขาเองน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่เพิ่งเสียใจมาหมาดๆ เพิ่งอกหักมาอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วตัวคุณเองก็เหมือนก็เข้าใจดีแหละว่าการที่เขาเพิ่งเสียใจหรือว่าการที่เขาเพิ่งอกหักมาเนี่ย คุณเข้าไปดามใจเขาหรือว่าคุณเพิ่งเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยยิ่งทำให้ เขาเองมีกำแพง ดูเขาเองยังหวงความโสดอยู่ คือไม่รู้ว่าเขาเพิ่งอกหักมาหรือเปล่า หรือว่าเขาเสียใจมานานแค่ไหนแล้วกับความสัมพันธ์ในครั้งที่ผ่านมา แต่ว่า มันยังเป็นในลักษณะของคนที่มันยังรู้สึกเสียใจ รู้สึกเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเข้าถึงใจเขาไม่ค่อยได้ ดูเหมือนเขาพยายามทำตัวเป็นโสดอยู่ตลอดเลย ทั้งๆที่ก็คุยกันกับเราอยู่ตลอดเลยนะ ก็คุยกันตลอดเช้าเย็นอะไรอย่างนั้นเลย หรือแบบคือคุยกันมากกว่าเพื่อนแน่ๆนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มคุยกัน หรือว่าบางคนเนี่ยคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในบรรยากาศในความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยกันอยู่นะคะ อืม นะ โอเค เดี๋ยวเข้า topic กันนะคะว่าในตอนนี้เนี่ยในใจของเขาเนี่ยมีคุณคนเดียวหรือเปล่า ในใจของเขาเนี่ยมีเราคนเดียวหรือเปล่า โอ้โห อ่ะ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าในใจของเขาในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว เพราะว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าตัวเขายังไม่สามารถที่จะลืมความสัมพันธ์ครั้งเก่าไปได้เนาะ ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้สามารถที่จะตัดใจจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆได้เลยซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเขาเองก็ยังพยายามอยู่ ยังอยู่ในสถานการณ์ อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังพยายามที่จะ เอาคนคนนั้น คนเก่าของเขาเนี่ยออกไปจากใจเขาอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในใจของเขาในตอนนี้ถามว่ามีคุณใช่ไหม ใช่ แต่มันก็ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวเนาะ มันก็ยังมีคนเก่าของเขาคนนั้นที่ยังอยู่ในใจของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณยังไม่ต้องกระตกกระตากอะไรนะคะ ปล่อยให้เขาไปจัดการปัญหาของเขาก่อน ปล่อยให้เขาไปจัดการตัวเองก่อน เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาเองพยายามที่จะเหมือน พยายามเอาออกอะ พยายามเอาออกจากใจเขา พยายามลืม พยายามทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มัน มันยังติดค้างอยู่ในใจเขาอะ ให้มันออกไปเร็วที่สุด แต่ว่ายิ่ง ยิ่งพยายามลืม มันยิ่งจำอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ย เขาเองยัง ยังรู้สึกว่ายังจำคนคนนั้นอยู่ ยังไม่สามารถที่จะเอาคนคนนั้นออกไปจาก จากหัวเขาได้สักที ยังไม่สามารถที่จะเอาออกไปจากใจเขาได้สักที เพราะว่าก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเขาเองก็เจ็บปวดมากๆ แต่ถามว่าตัวเขาอะพยายามที่จะลืมใช่ไหม ใช่ ตัวเขาก็พยายามที่จะเอาคนคนนั้นออกไปจากใจเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เวลาเขาหน่อยเนาะ